โอเคทุกคนโรนัลโด,โ,ดโดผมไปอุ้ยอุ้ยจ่ายผิดตัวทุกคนอุ้ยยังได้อยู่ทุกคนโอเคครับผมนึ่นศูนย์นู่นเลยครับผมปลาตัวนี้ได้ยิงไกโอ้โหเปมาดิแล้วได้ยิงอีกแล้วมาอีก โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆนูหน,น,น,นูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลเกินะทุกคนก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นแผน C1-C1 นะทุกคนพอดีพี่เนี่ยไปดูจากช่องพี่ยูคลิปอัพมานะครับแล้วเห็นเขาบอกว่าเป็นแผนที่น่าจะโหดที่แบบโหดที่สุดแล้วที่เขาเล่นมานะครับบอกว่าโคตรตึงอะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะลองเล่นบ้างนะพี่ก็บอกว่าสามารถกดได้ ในในนี้เลยนะทุกคนในแผนนี้เลย4141นี่นนี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องจัดตัวนักเตะก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญ,ญาตจัดตัวนักเตสะสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคก็หลังจากที่พี่ทําการจัดแผนแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปเล่นดูนะครับว่าจะเปิดโมงหรือว่าจะยังไงเอ้ผมลืมปรับสไตล์นะทุกคนสไตล์เนี่ยพี่เขาบอกว่าต้องเป็นสไตล์รองบอลเคาน์เตอร์นะครับผมมันจะเกมรับค่อนข้างแน่นใช่ไหมไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปเล่นกันดูวิทําอ๋อลืมเปลี่ยนโค้ดโอ้โหก็ยังงงอยู่เมื่อกี้นี้อ่ะรองบอลโค้ดคนไหนว่า ลองบอลคนไหนวะทุกคนวีเคา้าเตอร์อา่าลองบอลไม่ใช่เทนฮักอ่ะใครวะอ๋อนี่อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปลุยกันในแรงนะครับไปดูกันนะครับว่ามันจะตึงอย่างที่พี่เขาบอกไหมนะครับทุกคนไปครับผมโอเคทุกคนโรนัลโดผมไป วิ้ยอุ้ยจ่ายผิดตัวทุกคนวุ้ยยังน่้อยู่ทุกคนโอเคครับผมหนึ่งศูนย์เฮ้ยเอานะเอาจัดนะดูดิเฮดเคมาวะลูกสูตรได้เฉยโอเคครับผมคืนไปก่อนโอเคครับผมมาคาฟู สานโชว์ครับผมสานโชว์ล็อกทีนึงโอ้โหไม่ได้วะไปครับผมเนเนต้าเราครับจูนมาที่โอ้โหได้มงเฮ้เนต้าโอเคโอเคครับผมโฮ้สานโชวเล่นดียังวะเราได้เปิดยาว อยาวได้้ไดขึ้นโมงแต่ว่าโดนสกัดออกไปก่อนวะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะแผ่นเนี้ยผมไปติดเล่นแผนทีหนึ่งสองสามถ้เยอะแล้วก็สไตล์ด้วยทุกคนมาโอเคครับ okay, ผมนู่นเลยครับผมปลาตัวนี้ได้ยิงไกโอ้โหมาดิมาอีกแล้วฮนะ เอาจาัดใครวะโอ้ยยิงอย่างแรงมาอีกแล้วผมทุกคนอา้าวสารโชได้ไปอีกแล้วหลุดไปยังวะแล้วโรโนัลดขอก็จัดให้แล้วได้ ยิงอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยเกินไปเกินไปครับทุกคนหูตองกดยอมเลยปะเนี่ยอะไรอ่่เฮไยไม่ยอมนะไม่ยอมนะครับเฮ้ยแผนนี้มันเอาอะไรขนาดดีวะทุกคนมันจะเกินไปแล้วต้องขอบคุณพี่ยูคลิอปอัพด้วยอ่ะทุกคนนะครับผม โอ้โหนั่นไงทุกคนไม่ได้ะทุกคนแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มันต้องกดอีกเกมนึงทุกคนไปครับผมโอ้โหเราแบบกดยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้นะมาครับผมโอ้โหเราโดนู้เนี่ยหัวไม่หัวไม่มไมตั้งวะ่ะไม่เป็นไรเอาลงเล่นไปก่อนแล้วเรามาดูฝั่งตรงข้ามมีแมสซี่ด้วยวะ่ะอย่าไปกลัวผมเอ็งมาเจอแผนพี่บอกเลยว่าโคตรโหด มาแล้วมาและฮะทุกคนเกมที่สองนะครับเกมที่หนึ่งเนี่ยชนะไปแบบมาดูว่าเกมที่สองพี่จะชนะได้ไหมทุกคนโอเคครับผมโรนโดไปแล้วทุกคนโรนโดคืนมาก่อนนะผมเอ็มเป้ คือมาที่มาที่มาที่ฟาบินโยเราสานโชเราได้เปิดเราได้มงโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งศูนย์มาดิเฮ้ยบุกเอาเรื่องจังวะทุกคนบุกมันจัดเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นั้นเนี่ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เอมบเป้ครบับผมไปแล้วเอ้ยเอมบาเป,ปเ้อีกแล้วมามาอืมเฮ้ยถอยมาสวยฟาบินโยเ็มบาเป้แทงให้โรนัลโดวิ่งโอ้โหอ้าว อ้าวแล้วหลุดนะล็อกแล้วป่านน้องโอ้โหนี่เดียวแบ,บบล็อกหายน,นะเมื่อกี้เนี่ยไปบบ่านขอบีเนสทราเราได้มงไหมโอเคชิบหาย โรนโดไปแล้วทุกคนแล้วโรโด,ดอ,อไม่ถึงใครจะสู้พี่ได้เนี่ยถ้าพี่เล่นแผนเนี้ยแบบนเนี้ยเนี่ยนี่ขนาดแบบกระตุกกระตุกเนี่ยทุกคนไปโรนโดซานโชไปแล้วครับ เปิดห oh. ้องโค้งให้โรนโดได้มงโอ้โหหมาผมโรนโดหมาแล้วทุกคนเบลลิงแฮมโดนดิมาแล้วอีมาเป้ผม โอ้โหโยนครับจะจ่ายแบบนี้ก็ไม่ได้อีกโอเคโอ้ยอ่ะดีเบียดไปเอามาเอาได้ไหมโอ้โห oh, ไม่ได้หาคิมีครับผมโดนฟาวิโยอีกแล้วโยวนครับครับผม ไปฮึมโมดิกไอ้บ้าโอเคเกมนี้1นศูนย์ว่าทุกคนแต่งไม่จบนะแต่เขาไม่มีโอกาสได้ยิงเราเลยนะทุกคนไม่มีโอกาสได้บุกเราเลยนะครับผม เอฟซัเอกซิต้และฟาริซัอปาดุสเมตสกอร์กันม,ม,กม,ม,มพอาดาววีทุกทุสกทุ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 กทกกทุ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 กทลกทุทุกทุกทุก โอ้ยโนโดคมยังวะโอ้ค oh. มแต่โรนโดเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ช้านะทุกคนแบบเขาจะไม่ค่อยคล่องตัวนะครับโอเคเฮ้ย <Okay. S 1> <Okay. S 2> hey, ทำไมแบบแผ่นนี้แม่งเอาเรื่องไปแล้วโรนโดได้วิ่งเราได้เปิดเราได้โม่งไหม โอ้โหแล้วพุ่งบ่งเรียบร้อยครับผมเอ็มบาเป้กดออยู่ปะเนี่ยมาดิทุกคนโอ้โหดักหมดอ่บอกเลยทงกทายผลต้องเปลี่ยนแผนเล่นละมั้งทุกคน โอเคกาสิยาครับผมพาบิโอครับผมไปอีกแล้วโปรนันโดโอ้โหหมดแรงก่อนทุกคนเปลี่ยนตัวชิบหายแล้ตอนนี้ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โหบอกเลยยากจากัดจะผ่านพี่อะ มาดิเอาดิมานักเตะผมหมดแรงแล้วว่าผมต้องเปลี่ยนตัวก่อนไปแล้วทุกคนโอ้โหทำชิ่งอย่างสวยเนต้ามาตรงกลางโอ้โหจะออกให้ทานโชวมันไม่ได้อ่ะเอาแล้วโอ้โหไม่ถึงโอโหจะปวดเลยถ้าถ้าแบบ มีแบบมีแรงนะพี่ว่าถึงว่าเมื่อกีน้น่ะพี่ว่าได้ยิงเลยอะไปแล้วทุกคนโยนครับได้ปเปิดแล้วโลนโดแล้วยิงโอเคครับผมสี่ศูนย์ครับผมโอ้โหสุดจังหวะแผ่นนี้สุดจัดทุกคนผมว่าเลยนะโคตสุด เดี๋ยวเพี่ยนตัวก่อนนะทุกคนอ่าโอ้แล้วเขาไม่กดเล่นด้วยทุกคนพอเพี่ยนตัวอะไรบ้างมันเนี่ยโอเคกดแล้วมามาผมเบลลิงแฮม ตันนี้เนี่ยผมต้องเอาแผ่นนี้มาเป็นแผ่นหลักแลวทุกคนแผ่นหลักชั่วคราวนะครับผมชิบหายละโอเคโคมองโอ้โหไม่ถึงแล้วได้ไปฟาวจานัน โอ้โหอ้เอา้ากดไม่ติดมามาดีครับดักหมดไปส่วนลูกใครมาดีครับโอ้โหสีส่ศูนนะทุกคนบอกเลยโคตรสุดนะครับผมโอ้โหคมเกินเจ็ดครั้ง เกมรับดีแล้วเกมบุกเนี่ยก็ดีด้วยนะครับผมแต่ว่าแบ็อาจจะไม่ค่อยเติมเท่าไหร่แต่พ,พี่พี่เล่นเมื่อกี้เนี่ยก็เติมอยู่นะเออใครนะที่ไม่มีแผนเล่นนะครับแล้วก็ใครที่แบบรอแผนชีหนึ่งสองสามมาเนี่ยผมว่ามาเล่นแผนเนี่ยแก้ขัดไปก่อนอนะ่ะบอกเลยโคตรสุดทุกคนเผลอเนี่ยใครเล่นเข้ามือเก่งกว่าสี่หนึ่งสองสามอีกนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับขอบคุณพี่ยูคลิปอัพด้วยนะครับที่มาแนะนําแผนนี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ก็จะพยายามมาทำคลิปให้เยอะที่สุดนะครับทุกคนบ๊ายบาย,บาย,บาย